สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
HiewMee หิวไหม EP 2นั่นเอง น้องจูจูครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะคะ ซึ่ง เรามาวันนี้นี่เรามาตั้งแต่เช้านะคะเพื่อมากินข้าวแกงโดยเฉพาะเลย
ใช่ ใช่ นะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับ คือข้าวแกงบุฟเฟ่ที่เนี่ยตอนเช้าอ่ะเขาจะเปิดเป็นข้าวแกงแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นร้านหมูกระทะใช่ไหมจูจู
ใช่ค่ะ
แล้วเดินทางมาง่ายมากเลยใช่ไหมเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยเห็นปะตรงนี้เป็น BTS เนาะ
ค่ะ
BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพอลงทางออก2มาปุ๊บเนี่ยเราเดินต่อมานิดเดียวข้างห้างเซ็นจูรี่เนาะเดินมาถึงเนี่ยเราก็จะเจอข้าวแกงเนาะ พอเราไปจ่ายตังค์ใช่ไหมจูจูเราก็จะได้ถาดหน้าตาอย่างนี้ออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วใช่ปะ
ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
จูใช้ถาดอันนี้ล่าสุดตอนไหน
ประถมเลยค่ะ
ประถม วันนี้เราไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์กันเนาะแค่69 บาทนะครับทุกคนแต่ว่า69 บาทเนี้ยใช้คนละครึ่งของรัฐบาลได้นะครับ ใครที่อยู่แถวอนุสาวรีย์เนาะก็สามารถแบบมากินได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในร้านกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ คนดูขนมจีนใช่ไหมปกติอะ40 บาทเราได้อะไรบ้างใช่ปะ40 บาทแม่งวิญญาณลูกชิ้นทุกคนเรามาดูอันนี้มาดูอันนี้นี่ลองมาดูเห็นไหม เนี่ยทุกคนคือลูกชิ้นเป็นเนื้อเน้นๆเลยอะดูดิคือแบบได้ไหม40 บาทนะวิญญาณลูกชิ้นเวลาเรากินอะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวลองให้ดู คือแบบ สุดนี่ดูต้มยำนะ แอบตักมา ต้มยำนี่ บอกเลยเนี่ยเห็นไหมเนื้อเป็นเนื้อเลยเห็นป่ะเนื้อไก่เป็นเนื้อไก่เลย เดี๋ยวลองดูรสชาติดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย คือดีเลยอ่ะทุกคนคือแบบรสชาติก็ไม่ได้แย่นะคือแบบ จริงๆอ่ะ60 บาทแบบขำๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็อยู่ใกล้ๆด้วยพญาไทอนุสาวรีย์เนาะว่างๆเราก็ลองมากินกันแล้วกันนะครับ
นี่นะคะ นอกจากว่าจะมีข้าวแกงแล้วก็ยังมีของหวานนะคะ ซึ่งของหวานเนี่ยมันจะมีพวกท็อปปิ้งที่เป็นพวก แมงลักนะคะเฉาก๊วยอะไรอะมันเชื่อมแล้วก็ฟักทองเชื่อมนะคะ ซึ่งเราสามารถตักเองได้เล เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะแม่จะกินให้ดูแล้วค่ะ ทุกคนสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะ ซึ่งแบบว่าเราก็จะตักได้ไม่อั้นใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบแบบไหน ชอบตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นเยอะๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างจูจู69 บาทอิ่มไหม
โอ้คุ้มมากค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย
ใช่แล้วกับข้าวมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีของหวานด้วย
เติมเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ไหมพี่รู้สึกว่าพี่กินขนมจีนไปพี่ก็คุ้มแล้วอะปกติขนมจีนแม่ง40 บาทไม่มีแต่เศษลูกชิ้นแม่งมีแต่น้ำเปล่าๆนี่คือแบบคุ้มมากอะใช่ไหม
ใช่เส้นก็เยอะด้วย
เมื่อกี้จูจูกินอะไรไปบ้าง
เรื่องนี้เหรอคะ กินไข่พะโล้ค่ะ
อ่า
กินผัดพริกแกง
อ่าอะไรครับ
แล้วก็ อะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ กินไส้กรอกกินกุนเชียง
โอ้โหโอ้โห
กินหมดเลย
โอ้โหเยอะมาก
กินแกงเขียวหวาน
เออเห็นไหมทุกคนคือแบบ69 บาทคุ้มมากนะใช้คนละครึ่งได้เลยนะครับ ก็ มาได้นะครับ ก็ร้านก็จะอยู่เนาะอย่างที่เราบอกก็คือลง BTS มาเนาะทาง BTS อนุสาวรีย์ทางออก 2 มาปุ๊บอยู่ข้างห้างเซ็นจูรี่เลยเดินมานิดเดียวนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ